อืม
แล้วผมก็เอาไอ้ไม้อีกตัวหนึ่งค้ำตรงนี้ ค้ำยัน ไปไหนแล้วไม่รู้
นี่บ่ล่ะ
น่าจะสั้นไปนะ นี่นะครับ ผมก็จะหาที่ค้ำอย่างเงี้ย
เออ
นะ
หันแล้วนั่นค้ำหันแล้วพอดี
จะอยู่ได้
แมน
ก็ลดความร้อนได้เยอะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะสุดยอดเลยท่าน เบา
อยู่อย่างนี้ของผมนะ
เออ สุดยอด
แค่นี้แหละชีวิตผมไม่มีอะไรมากมาย
ปูสาดว้านเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่กำลังสาธิต
พัด พัดลมก็ใช้
อ่านี่นี่นี่เห็นไหม
พัดลมผมก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
นั่น
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
<laughs> นั่นเห็นไหม
คนอื่นก็ได้อาศัยด้วย
เออ ว่าโธ่นี่เห็นบ่ล่ะ พร้อมทุกอย่าง
แค่นี้ผมอยู่ได้แล้วเนี่ย
อืมกางเต็นท์กางอะไรได้แล้วนี่เห็นไหมนะพี่น้อง
ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะเมื่อกี้
ถูกนี่เห็นไหมพี่น้อง
เพราะมันต้องมีหมดต่อ
อืมนี่วาง
เดี๋ยวผมต้อง หาซื้อเชือกใหม่
เชือกมัด เออ อันนี้คือคร่าวๆว่ามันขึ้นแบบนี้แหละ ขึ้นโครงแบบนี้แหละ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยวก็หาอันอุปกรณ์ที่มัน ที่มันอ่า แข็งแรงกว่านี้จักหน่อย
แล้วไอ้ตัวนี้มันก็ดันทำไว้มันก็ลงล็อกของมันพอดีด้วย
เอาพอดีด้วยอืมพอดีด้วย อืม
เหมือนกับเขาทำไว้ให้เรา
แมน
คือทุกอย่างมันลงตัว
แมนนี่พอดีพอดี
เนี่ยอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันจะราบรื่นมันจะลงตัวของมันหมด
นั่นพอดีเห็นบ่พี่น้องล็อกพอดีเลยเห็นบ่เนี่ย สองขางเลยโอ้
ว่าไอ้ตัวนี้มันต้องหา ไอ้นั่นน่ะผมต้องหาขวดน้ำอ่ะ
อ๋อที่มันนุ่มๆหน่อย
ครับตัดขวดน้ำแล้วก็ไม่งั้นมันก็แทงทะลุ
ไม่งั้นมันจะแทง อืม
อย่างนี้ก็น่าจะได้
เออลอง ได้อันนั้นก็ได้นั่นนะ แมน โอ้สุดยอด <laughs> ได้ละ <coughs> หนุนอย่างดี
ชีวิตไม่มีอะไรมากมาย
อืม ได้ได้ได้โอ้ย
เอาคอนโดมาแลกผมก็ไม่ยอม
คลิปนี้สาธิตอ่าเขาเรียกว่ารถรถเคลื่อนที่ อ่ารถเคลื่อนที่
อ่าได้อยู่กับธรรมชาติมีความสุขเนี่ยผมเดินทางผมก็อยู่ติดใต้ต้นไม้นะผม
อืม
ผมก็คุยกับบอสแหละบอส ชีวิตผมชอบอยู่อย่างนี้นะ
อืม
แต่งานผมไม่เสีย
อืมอืม
บางทีผมเดินทางไปไหนมาไหนผมเห็นต้นไม้แบบ ต้นใหญ่ๆหน่อยต้นก้ามปูอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ผมก็มักจะไปจอดรถผมก็นอนเล่นของผมอย่างเงี้ยเปิดพัดลมเนาะ
อืม
แต่ไม่หลับนะ
อืม
ถ้าจะหลับคือผมเข้ารถ เข้ารถแล้วล็อกประตูแล้วเปิดไว้นิดนึง
อ๋อ ต้องต้องไปหลับในรถนั่นแหละ
ใช่ก็ แต่เดี๋ยวก็มานอนอย่างนี้ต่างบ้านต่างเมืองเดี๋ยวเขามาเชือดคอตายห่า
แม่นเฮาบ่รู้ได้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใด
คนดีเขาไม่ทำหรอก
ถูก
คนที่สติไม่ดีอ่ะใช่ไหมแล้วเอาผิดไม่ได้ด้วยนะคนสติไม่ดีทำ
ถูกต้อง ถูก ถูก
ทำร้ายคนเนี่ย
เออ
หมอตรวจดูแล้ววิกลจริตชิบหายแล้ว
<laughs>
ตายฟรี
เออ
ก็ต้อง save ตัวเองด้วยแหละครับ
อืม
save ตัวเองตลอด
เอามาไวๆเขาจะกลับแล้วนะนี่ ไปกลับ เอากลับแล้ว <laughs> ยายนุ้ยหัวล้านเพิ่งมาพี่น้อง
เอ้ยผมเห็นมันขาดตรงไหนเนาะ
บ่ได้คลิปละเจ้าอ่ะมื้อเนี่ย <coughs> พอดี พอดีคำมวณเขาว่าเรียบร้อยแล้วนะช่วยว่าผมสิเมื่อละละว่าแต่
โอ้ยเนี้ยบ่ได้เด้อเนี้ยบ่ได้เด้ออันนี้มือบ่ทันได้ ทางเนี้ยทางเนี้ย
นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเอา มาหวัดดีเอามือถือมาหวัดดีด้วยเร็วๆเออ
เร็วๆเหรออยู่ไหนอะ
<coughs> ไปตั้งท่ามาตัวยางมาตัวเอ้ยตั้งท่ามาตัว ครูบาอาจารย์แนะนำสอนแล้วว่าลงรถปั๊บ
ของหวานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไง
เออลงรถปั๊บ
ลืมวิชาแล้ว
หรือไม่ช้าลงรถปั๊บตั้งวิดีโอมาเลยหวัดดีค่ะมาหล่นตัวเอ้ย
อาจารย์บอกว่ามาจากเย็นเป็นที่หัว
เอ้ยนั่นแหละ
อาจารย์ขาดสอนน่ะ
เออไปหาผักหวานเอามาให้ในเด้อคลิปผักหวาน
น้องนิว เดี๋ยวเก็บขยะด้วยนะน้องนิวนะ
เออ เออ
เตยเอานี่ไม่ใช่นี่พี่จังหน่อยเนี่ย
นี่
อะไรคะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะล่างออกก่อนจะออก
น้ำแข็งป่ะ
ครับ
อืม
แต่น้ำแข็งบดนะดีนะทนด้วย
อืม
เอาจริงผมใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนั่นแหละ
อืม
เก้าลูกตังเอาแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ย
ก่อนอื่นต้องมาใส่ด้วย
มาแล้วพี่น้อง
บ่เห็นอาจารย์บ่เห็นผอลายมือพี่น้องเลย
เอ่อยายนุ้ยหัวล้านมาแล้ว
บ่เห็นอาจารย์ลายมือพี่น้อง
เออ
เดี๋ยว
พูดนะผอน่ะผออยู่พูนนั่งอยู่พูน
เอาสวัสดีค่ะคุณนาย
ผู้กำกับเหรอย่างไปหานะแม่ย่างไปหาใกล้ๆพุ่นเลยจังค่อยมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปหานะคะคุณนายนั่งรอ
เออ อืม
เอาไปเที่ยวรถต้นใหม่นะ
เอาเคยเห็นบ่นี่นี่
สวัสดีจ้าพญาคำมวล
สวัสดีครับ
ฝากช่องนี้หนึ่งหัวล้านน้ำเนยด้วยจ้าเด้อใส่ต้นไม้ได้ให้พ่อแล้วก็ล้างถังให้
โอ้ยว่านะ
ช่องเย้หนุ่ยหัวล้านเด้อพี่น้องเอ้ย
พ่อด้วยลูก เอาไปล้าง
ฝากน้ำแน่กดไลค์กดแชร์ช่องเย้หนุ่ยหัวล้านนี่อยู่ใกล้ๆช่องสามหมอนี่แหละ
อยู่
เอาไว้ว่าใกล้ๆอันสีธัญญาว่าแม่นจี
อยู่ใกล้ๆช่องสามหมอ
ไม่ก็ว่ามัน
อืม
มาจังไดคือได้แวะเข้ามาบ้านมื้อเนี่ยท่าน
คือบ้านคอยเนาะ
ก็หูอยู่ว่าบ้านเจ้าน่ะแหม่เจ้าเล่นไก่ให้เล่นไก่ซั่นดี
<laughs>
เอาเล่นโคราชมื้อนี้เล่นโคราชอยู่
ว่าน่ะ โอ้
โอ้
จอหอ
ก็ยังแม่นบ่ได้เออ
เราเก่งเว้ยมีการถามเออถูกต้องต้องถามที
อื มน่ะเป็นจังได
อืม
อืม
ซั่นเด้คือได้เข้ามาฮอดฮอดบ้านซั่นเด้
นะเอาไปที่ใส่ต้นไม้ไปลูก
เออ
คือว่าอยู่ศรีสะเกษซั่นเด้นั่นน่ะป๋า
ใส่ไอ้
อืม
เออคือได้สอดฮอดบ้านซั่นเด้เล่นอยู่ไสมื้อเนี่ย
ต้นใดก็ได้ไป
อืม
ก็เลยถามโอ้เนาะ
อืม
นุ่นไปหดใส่ใส่ไอ้นุ่นไป
เพิ่นสิไปเล่นโคราชพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเล่นโคราช
อะไรนะกระท่อมอ่ะ
หากล้องขึ้นมัวไป เอาไปก่อน
อืม
ก็ดีครับขอบคุณ
ของหวาน
เอฟ ซี สุผู้สุคนทำให้เรามีวันนี้ได้ก็ เอ่อหนึ่ง นะครับ ก็คือผู้บริหารมันเริ่มมาตั้งแต่นู้นแหละ บอสโจซอนุช ที่ รับผมเข้าไปอยู่ใน บ้านของเพชรบ้านแพง นะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ประการที่สอง ก็จะมี เอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับ ที่เพิ่น คอยสนับสนุน คอยเบิ่งคอยแย่งคอยวิเคราะห์พิจารณาว่าหม่องใดถูกบ่ถูกหม่องใดควรบ่ควร นะครับ นั่นคือ คือเป็นกระจกเงาที่ดีที่สุดสำหรับผมสำหรับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันที่สาม ก็คือยูทูบเบอร์หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรฮะ เขาเขาเรียกว่าที่ทีมถ่ายทำอะครับ ทีมถ่ายทำทีมกล้อง
อืม ยูทูบเบอร์
ที่นำเสนอ นะครับทุกๆช่อง ตั้งแต่ช่องน้าชู ชาแนล ช่องอังเปาช่องเจียบี้ช่อง
สาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกๆช่องที่ผมไม่ได้เอ่ยนั่นคือมีส่วนสำคัญมาก
อืม อืม
นะครับ ถ่ายปั๊บยิงปั๊บถ่ายปั๊บยิงปั๊บ คนที่อยู่ทั่วโลกทั่วประเทศ ได้เบิ่งได้เห็น วิถีความเป็นอยู่ของผมแล้วผมก็เป็นคนแบบนี้ ผมเป็นคนง่ายๆ
อืม
ก็เพราะความง่ายของผมนี่แหละผมถึงได้โดนอะไรต่อมีอะไรแต่มันผ่านมาแล้วก็ไม่อยากพูดถึง ไอ้ความง่ายความจริงใจของผมนี่แหละที่มันทำให้ผมลำบาก แต่ว่าผมก็ยังคงเป็นของผมอย่างนี้ตลอดไป ผมเฮ็ดงานอยู่ไสก็ตาม ผมบ่เคยเฮ็ดให้ผู้บริหารผิดหวัง ไม่เคยทำให้ผู้บริหารผิดหวัง ส่วนใหญ่ ก็คือถ้าเราเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย จะตรงไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นที่จะ เท่าที่ผ่านมาผมผมพูดถึงว่าเท่าที่ผ่านมาคือสุดท้ายก็คือบ้านหลังสุดท้ายผมก็น่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ
อืม
แต่ว่าผมพูดถึงว่าเรื่องที่ผ่านมา ผมอยู่ที่ไหน ผมก็มักจะทำคุณประโยชน์ให้กับ เหมือนหม้อข้าวหม้อน้ำอะ
อืม
คือผมคิดอย่างเดียวว่า ตอนที่ผมขับรถแมคโครเนี่ยผมขับรถให้เถ้าแก่ไหนก็ตาม ผมจะคิดเสมอว่า ถ้าเถ้าแก่อยู่ไม่ได้ เราก็อยู่ไม่ได้
อืม
ผมคิดแบบนี้ แล้วผมก็ไม่เคยเอาเปรียบใคร เพราะนั้นนะชีวิตที่ผมเป็นอยู่อย่างเงี้ย ผมไม่ใช่ว่าผม ทำคอนเทนต์ หรือว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่เขาชอบพูดพูดกัน
สร้างภาพ
แสดงหรือเปล่า
อืม สร้างภาพ
สร้างภาพ
อืม
ไม่ ผมอยู่ของผมอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไร
อืม
ถ้าใครได้สัมผัสผม เพื่อนๆผมเขาจะรู้ดีว่าผมเป็นคนยังไง ครับที่ผ่านมา ผมจริงใจกับเพื่อนแล้วก็ เวลาผมทำงานผมทำจริง ครับ แล้วก็บ่มีสร้างภาพสำหรับผมผมชอบผมมักอยู่จั่งซี้แต่ใดแต่ไร เนี่ยคันแม่นว่า ได้อยู่บ้าน บางเทื่อผมฮอดบ่นอนในบ้านครับ ผมมักจั่งซี้ บางเทื่อคันฝนบ่ตกผมก็ เอา สาดเอาหยังมาปูผมก็นอนเบิ่งดาวเฉยยามเดือนหงาย
อืม
มันมีความสุขครับมันหาซื้อบ่ได้ ผมบอกเลยว่าความสุขอันนี้มันหาซื้อยากจริง